สวัสดีครับ ผมนายเจษฎาพรหมเลิศนะครับ รหัสนักศึกษา 63123334 ครับ เลขที่ 14 นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงธุรกิจการศึกษานะครับ จะเป็นยังไงไปรอดูกันเลยครับ
ธุรกิจการศึกษานะครับ เป็นการจัดการศึกษาซึ่งเอกชนนะครับ เป็นหน่วยรับภาระการศึกษาทั้งระดับอุดมศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับอุดมศึกษา การจัดการดังกล่าวนะครับจำเป็นต้องให้ผู้เรียนเป็นผู้รับภาระใช้จ่ายทั้งหมด ทั้งการเรียน โดยบางความรู้จะเน้นธุรกิจการศึกษาระดับอุดมศึกษาเท่านั้นนะครับ ซึ่งรูปแบบของธุรกิจการศึกษานั้น อาจจะจัดในรูปแบบของหลักสูตรระยะสั้น ระยะยาว เป็นทางการ กึ่งทางการ โดยมีวัตถุประสงค์นะครับ ให้ผู้รับการศึกษาเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ทักษะกระบวนการความชำนาญในศาสตร์ใดก็ได้ แต่การจัดการศึกษาไม่ว่าจะรูปแบบใด จะต้องมีการขออนุญาตหน่วยงานที่ควบคุมมาตรฐานหลักสูตร กระบวนการหรือมีใบอนุญาตจัดตั้ง ซึ่งผู้ที่อยู่นอกวงการการศึกษาบางครั้งอยากตั้งการศึกษาขึ้นด้วยคิดว่าเป็นธุรกิจที่มั่นคง เพราะคนเราต้องพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับผม เป้าหมายของธุรกิจการศึกษานะครับก็คือผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ สามารถปฏิบัติงานได้เมื่อสำเร็จการศึกษา เป็นมนุษย์ที่ดี ดังนั้นการลงทุนในธุรกิจการศึกษา เป็นการลงทุนระยะยาว เช่น การลงทุนด้านการจ้างอาจารย์ผู้สอน ซึ่งโดยหลักการจัดการศึกษานะครับ ผู้สอนที่ดีย่อมมีผลกระทบต่อการสร้างบัณฑิต สถาบันใดนะครับที่มีผู้สอนถ่ายทอดเก่งความรู้ มีคุณภาพ มีคุณธรรมแบบอย่างที่ดี ย่อมทำให้สร้างบัณฑิตได้ดี และเมื่อมีบัณฑิตที่ดีย่อมมีชื่อเสียงมาสู่สถาบันนะครับ ด้วยเหตุนี้ธุรกิจการศึกษาจำเป็นต้องลงทุนเพื่อสรรหาอาจารย์ที่มีคุณภาพ มารับผิดชอบรายวิชาต่างๆ ตามหลักสูตรนะครับผม